สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัดจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดโทจินะคะ ซึ่งอยู่ในเกียวโตนะคะ ตอนนี้ก็คือด้านหลังของพัดนะเป็นทางเข้านะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามทางม้าลายนะ แต่ว่ารอก่อนนะคะ รอสัญญาณก่อน โอเค ไปกันค่ะนี่ไม่ใช่รูปปั้นนะคะ เป็นนกจริงๆนะ ตอนนี้เราเดินดูสวนรอบนอกนะคะ คือเข้าไปด้านในอ่ะมันเสียเงินนะ แต่ว่าพัดเคยไปแล้ว เคยเข้าไปแล้ว มันก็เป็นแค่โซนเจดีย์เท่านั้นเอง ก็เลยกะว่าวันนี้จะไม่เข้านะคะ เลยพามาเดินดูบรรยากาศรอบนอกแทนค่ะ เขาเรียกว่าทริปประหยัดนะแบบเนี้ย อันนี้เขากำลังถ่ายอะไรกันก็ไม่รู้ อ๋อ น่าจะเป็นเต่าตอนนี้เป็นต้นซากุระนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันร่วงหมดแล้วนะ เห็นไหมว่าข้างล่างนี่จะเป็นพื้นกลีบสีชมพูอยู่นะ ร่วงหมดแล้วนะคะใครอยู่เกียวโตแล้วยังไม่เคยมาก็มาดูได้นะ เพราะว่าตัวเจดีย์เนี่ยจะเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ คือสวยมาก บอกเลยว่าสวยจริงๆ แล้วก็สูงใหญ่อลังการอ่ะ แต่เราไม่เข้าไปนะจ๊ะ <laughs> และเห็นต้นไม้ข้างหลังไหมคะ อันนั้นเป็นต้นซากุระนะคะ คิดดูว่าถ้าเกิดว่าช่วงดอกซากุระมันบานอ่ะ มันจะแบบชมพูแล้วก็ตัดกับภาพเจดีย์แบบเนี้ย คือมันสวยอ่ะ ปกติมันจะยังไม่ไปอ่ะ คือณช่วงเนี้ยมันยังมีซากุระอยู่อ่ะ แต่ปีนี้คือไปเร็วมากๆนะคะ เราก็เลยพลาดโอกาสดีๆไป วันนี้อุณหภูมิแบบดีไม่ร้อนไม่หนาวมากๆจนเกินไป เดินดูได้นะคะ ดารุมะ
ในตัวอาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะ เขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะ ก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูนะคะ อันนี้เราแอบดูเด็กๆนะคะ ตรงนี้เป็นเด็กๆจาก สถานที่รับเลี้ยงเด็กนะคะ เหมือนเป็น โรงเรียนก่อนเข้าอนุบาลนะคะ ใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ ตรงนี้กิ่งก้านสวยมากๆเลยนะ พัดแอบเห็นมีคุณตาท่านหนึ่งแอบทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือที่นี่คนญี่ปุ่นเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ทำงานกันนะคะ คุณตาก็กวาดใบไม้เนาะ เด็กๆทุกคนก็ดูสังเกตได้ว่าน่าอยู่ประมาณ 2-3 ขวบนะคะ เขาก็จะพาออกมาเดินรับแดดนะคะ ฝึกให้เด็กๆเนี่ยคุ้นชินกับบรรยากาศภายนอกนะคะ ที่วัดแห่งนี้ก็มีตัวอาคาร ที่มีอายุเก่าแก่นะ เป็น ไม่รู้ว่ากี่ปีนะ แต่ว่าเก่าแก่มากๆเลย ตรงนี้เป็นในส่วนของกำแพงนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในวันที่มีโควิดเนาะ นักท่องเที่ยวก็ น้อยเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มุมนี้จะเป็น รูปหล่อสำริดนะคะ เป็นเหมือนพระธุดงค์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงของเจดีย์5ชั้นเนาะ เจดีย์ไม้5ชั้น ตัวนี้เป็นอาคารใหญ่นะคะ พัดไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ แต่ด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งของต่างๆที่จัดแสดงเอาไว้
ตอนนี้เราอยู่ศาลเจ้าด้านหน้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในนะ ศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นชอบทำ เขาจะทำเป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกระดิ่งนะคะ แล้วก็มีเชือกให้เราสั่นกระดิ่งนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องให้เราทำบุญนะคะ โยนเหรียญนะ นี่ก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ ตัวฐานด้านล่างก็จะเป็นหินนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เป็นด้านบนนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ ก็เขาจะทาสีแดงสีขาวนะคะ ถ้าบ้านเราก็สีทองเนาะ สีทอง ตรงนี้ก็เป็นกำแพงที่ติดกับเจดีย์